เขาทำร้ายเรามากเกินไปอะค่ะมันเจ็บอะ
มันน่าเบื่อที่จะต้องมาทนอะไรแบบนี้ทุกวัน
ทำไมเขาไม่ใส่ใจไม่ดูแลเราทั้งๆที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน
แบกรับปัญหานี้มานานมากแล้วค่ะ
เขาไม่เคยทนุถนอมเราเลย อยู่ด้วยกันก็ไม่เคยสบายใจ มันอึดอัด
คิดว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกสบายมากกว่านี้ แต่ไม่เลย
สบายอก สบายใจยัง สบายอก สบายใจ Cherilon Seamless Bra เขาจะไม่มีวันทำร้ายคุณ ให้คุณต้องมีรอยบอบช้ำ เขาเข้าใจคุณจะแก้ทุกปัญหาที่คุณหนักอกหนักใจ และเขาจะทนุถนอมให้คุณสบายใจในทุกๆวัน สบายอก สบายใจ Cherilon Seamless Bra บราเปลี่ยนชีวิต